บู
มันจะแก่
จึ้งมาแล้วค่ะ
นี้เราก็จะมา รีวิว
ก็ อ่า ผลไม้ดองนะคะ คือมะดันดองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพี่เชอแตมจะรีวิวให้ดูว่า รสชาติของมะดันดองเป็นรสชาติอย่างไรนะคะแซ่บแค่ไหนนี่จิ้มผงบ๊วยนะคะ
เยอะเหลือเกิน
จะเหมือนหนึ่ง
อะไร
เอาแล้วค่ะ ใส่ปากเข้าไปแล้วนะคะ รสชาติ เป็นไงคะ
ห้ามกินแล้ว
เผ็ดเหรอคะ เป็นไงคะ เผ็ดเหรอคะ อุ้ยอร่อยถึงขั้นแบบจี๊ดขึ้นสมองนะคะ
อร่อยอะไรล่ะโห เปรี้ยวตาย
เปรี้ยวมากนะคะ โอ้ยจี๊ดจ๊าดนะคะ
น้ำตาจะร่วงแล้วเนี่ย
โอ้น้ำตาจะร่วงแล้วนะคะ ต่อไหมคะ โอ้ย จริงเหรอคะไหวเหรอคะ เริ่มฉีกนะคะ
อุ้ย
อันนี้ก็กินทุกอย่างไม่เลือกจริงๆนะคะ ลองดูซิว่ามะดันแช่อิ่มนะคะแต่รู้สึกว่าจะอิ่มไปทางเปรี้ยวใช่ไหมคะ
คราวนี้จะเอาหน้าหวาน
เอาละค่ะ โอ้กินแล้วเป็นยังไงคะรสชาติหวานเป็นยังไงคะ เขาบอกว่าเขาจะโชว์ความหวานให้ดูนะคะ หน้าหวานแล้วคะเนี่ย
หวาน
หวานมากไหมคะ
มากค่ะ
หวานถึงขั้นคอขึ้นเหนียงเลยนะคะ
ทางขึ้นเหนียง
อ๋อ เป็นไงคะหวานมาก แซ่บเวอร์ เอาถึงขั้นช็อกนะคะ ตอบอีกนิดนึงนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
หวานมาก ฟันสองนี่เลี้ยงเลย
โอ้น้ำตาไหลเลยค่ะอร่อยมาก
Yes, yeah,
นะคะ
money.
โอ้โห แซ่บนะคะแซ่บโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ร้องนะคะลูกไม่ร้องขอทิชชู่ให้พี่เชอหน่อยครับชอน เผ็ดใช่ไหมคะ โอเคนะคะ
สรุปว่าเมนูนี้เป็นไงบ้างครับ
หวานหวานมากค่ะ
อืมหวานตาเลยนะคะ
โอ้โห
หวานหรือเปรี้ยว
อืมรสชาติติดอยู่ที่ลิ้นเลยนะคะตอนนี้นะคะ
หวานจี๊ดเลยเหรอครับ
โอ้ย
ใช่ถูก หวานจี๊ดเลยค่ะ
โอ้ หยีตาเหนียงออกเลยค่ะ
ออกเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวปิดกล่องพอก่อนไหมคะ
แม่ช่วย แม่ช่วย
stop นะคะ stop
Sher Shawn Channel.